ราคาทองคำพุ่งทะลุ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยปัจจัยสำคัญที่จุดชนวนเรื่องนี้ก็คือ ความกังวลอย่างหนักว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องการหาวิธีสั่งปลดเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดนั่นเองครับ การกระทำแบบนี้ถูกมองว่าเป็นการคุกคามความเป็นอิสระของธนาคารกลางอย่างรุนแรง ทำให้นักลงทุนเกิดความตื่นตระหนกเทขายทั้งหุ้น พันธบัตร และเงินดอลลาร์สหรัฐ จนค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าสุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เลยทีเดียว เมื่อนักลงทุนไม่มั่นใจในสินทรัพย์ของสหรัฐ พวกเขาก็ต้องหาที่หลบภัยหรือ Safe Haven ซึ่งในสถานการณ์นี้ก็มีทองคำนี่แหละครับที่โดดเด่นมาก ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทองคำพุ่งขึ้นมาแล้วถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชนะสินทรัพย์หลักเกือบทุกประเทศในโลก ปกติเวลามีความเสี่ยงสูง นักลงทุนมักจะหันไปหาพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ แต่ด้วยสถานการณ์ที่พันธบัตรเองก็กำลังถูกเทขายด้วยในรอบนี้ ประกอบกับสถานะการคลังของสหรัฐ ทำให้นักวิเคราะห์จากหลายสถาบันถึงกับบอกว่าตอนนี้ทองคำคือสินทรัพย์ปลอดภัยที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ จริงๆ แล้วการทะยานของทองคำเริ่มมาตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วครับ ส่วนหนึ่งมาจากการที่ธนาคารกลางทั่วโลกเขาต้องการกระจายการถือครองทุนสำรองเงินตราต่างประเทศออกจากดอลลาร์ และป้องกันตัวเองจากความเสี่ยงเรื่องมาตรการคว่ำบาตร พวกเขาเลยกลายเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ ธนาคารใหญ่ๆ ก็เริ่มมองทองคำในแง่บวกมากขึ้นเรื่อยๆ อย่าง Goldman Sachs คาดว่าราคาทองคำอาจพุ่งไปแตะ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ในช่วงกลางปีหน้าเลยทีเดียว โดย Goldman Sachs เขาย้ำว่าการขึ้นของทองคำแสดงให้เห็นถึงความต้องการที่จะกระจายการลงทุนออกจากสินทรัพย์ดอลลาร์ไปสู่สินทรัพย์ปลอดภัยที่หลากหลายมากขึ้น แต่ก็มีเรื่องต้องระวังนะครับ การพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ก็ทำให้ตัวชี้วัดทางเทคนิคบางตัวส่งสัญญาณเตือนเหมือนกันครับ ดัชนี อาร์ เอส ไอ แบบ สิบสี่ วันของทองคำพุ่งขึ้นไปแตะระดับ เจ็ดสิบแปด ซึ่งสูงกว่าระดับ เจ็ดสิบ ที่มักจะบ่งชี้ว่าสินทรัพย์นั้นอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไปหรือ overbought ครับ ซึ่งสัญญาณนี้เป็นการเตือนว่าอาจมีการปรับฐานหรือย่อตัวลงได้ในระยะสั้น แต่ต้องไม่สับสนกับแนวโน้มของระยะกลางนะครับ เพราะถ้ามองภาพใหญ่ทองคำมักจะทำผลงานได้ดีเมื่อเศรษฐกิจโลกอยู่ในภาวะวิกฤต และความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจในปัจจุบันก็ดูเหมือนจะมีอยู่ไม่น้อยเลยครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าราคาทองคำจะไปต่อถึง สี่พัน ดอลลาร์ตามที่คาดการณ์หรือไม่ ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ